วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกันค่ะพี่น้อง แต่บอกเลยว่าอร่อยเวอร์ค่ะพี่น้อง ผัดพริกขิงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวนะคะ หรือผัดพริกถั่วฝักยาว ใส่หมูสามชั้นนะคะ ง่ายๆ ตอนแรกเราก็เอาน้ำมันลงไปใส่กระทะนะคะ แล้วก็ผัดกับพริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดนี่แหละค่ะ ผัดให้หอมขึ้นเลยนะคะ ถ้าแห้งเราก็เติมน้ำลงไปพอประมาณนะคะ ผัดให้หอมให้กลิ่นพริกออกแบบ หอมมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันงวดแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำไปหน่อยนะคะ ที่สำคัญเราก็ต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะให้ออกรสหวานแล้วก็เค็มนิดหน่อยนะคะ หรือบางคนอาจจะชอบเค็มแล้วก็หวานตามก็ได้นะคะ ผัดพริกขิงจะต้องออกรสหวานนิดนึงแล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ถ้าเป็นน้ำปลาแท้ก็จะหอมมากๆเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้งวดเข้ากันอย่างดีนะคะ แล้วเราก็ เอาหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะคะ ชิ้นถ้ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งจะแบบนุ่มมากๆนะคะ ทำยังไงให้หมูนุ่มนะคะ ก็คือ เราจะไม่ผัดให้หมูแบบรัดตัวนานเกินไปนะคะ เอาแค่หมูสุกพอเด้งๆนะคะ เราก็จะเอา ถั่วฝักยาวลงไปได้เลยค่ะ พอใส่ถั่วฝักยาวลงไปแล้วเราก็จะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าถ้าผัดนานเกินไปจะทำให้ถั่วนิ่มแล้วไม่กรุบกรอบนะคะ จะไม่อร่อยนะคะ ถ้างวดเราก็เติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ไฟก็ไม่ต้องแรง ช่วงนี้ก็แบบเบาไฟได้เลยนะคะ ก็ผัดไปอีกนิดหน่อยแล้วก็พอได้เลยค่ะ บางคนเขาจะเอาถั่วฝักยาวไปลวกไว้ต่างหากแล้วค่อยมาใส่ทีหลังนะคะ สุดท้ายเราก็เดาะน้ำปลาแท้ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็แบบว่าอร่อยเกินคำบรรยายค่ะ ตักราดข้าวนะคะ พี่น้องบอกเลยว่ามีเบิ้ลค่ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ป้อมฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้อมทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ